วันนี้ก็อยู่กับช่อง บี เอ หนึ่งสองสาม วันนี้ เป็นตอนจบ อี พี ที่ห้า เอ้ย อี พี ที่หก อ๋อ ใช่สิ อี พี ที่แล้วเราจะมารีวิวเป็น เดี๋ยวนะ รีวิวเป็นไม้ฝาดวิเศษ สามารถ โอเค ได้สีเขียว อันนี้เหมือนจะขี่ง่ายฝ่ายเครื่องบิน ใกล้หมดแล้วนี่ อืม สามารถบินดูได้ทุกรอบทุกเมือง มุม มอดอันนี้คือเป็นแบบมอดของดีมากเลย เฮ้ยแป๊บ เสียงใคร เสียงหลุมอะไรอ่ะ ไปดูหน่อยดีกว่าฮะ มีกล่องด้วยอีมีของรางวัลอยู่ในนี้ป่ะ ไม่มี เฮ้ย ไปดีกว่าอะเกือบท้าย ดีนะวางน้ำ เฮ้ย เอาล่วง ทำไงดีถึงจะขึ้นได้ อะไรเนี่ย สบายสบาย ขึ้นได้อยู่แล้ว เอาโอเค เอาโอ้ my god ทิ้งเลย ที เอ็น ที ไปปล้นดีกว่า แต่ก่อนอื่นเลย ต้องมีหิน ใช่ ต้องมีหิน ปล้นร้านอีเกีย มา ฉันอยากจะปล้นมานานแล้วล่ะ ขายดีนะ ขายดีนะ ติดอะไรเนี่ย ต้องลงล่าง อืม ครับยังไงเนาะ วาร์ป ครับ อืม นี่ไง วางผิดอันหรือเปล่า โอ้ยทำไมมันแหลกอย่างนี้เนี่ย ช่วงนี้ไม่มีคอนเทนต์เพราะว่าไม่มีใครดู ถ้ามีคนดูเราจะหาคอนเทนต์มาใหม่เพราะว่า อันนี้มันเปิดมาทั้งหมดห้า อี พี แล้ว เพราะฉะนั้น เราจะไปเอา อี พี ที่หกเป็นอันนี้เป็น อี พี ที่หกเป็น อี พี สุดท้าย แล้วเราจะหาคอนเทนต์อื่น ถ้ามีคนดูดีๆ ซื้ออาหาร มาซื้ออาหารครับ ตังเจ้าไม่มี หยุดนี่คือการจี้เอา ของมีค่ามาหาดูเอาเองสิ อย่ามาพูดอย่างนี้นะ <laughs> อืม อยู่นิ่งๆนะ ปล้น มีตัว ที เอ็น ที โอ้ my god ของเยอะเลยนี่ แต่ของพวกนี้เราไม่ต้องการนี่ โกคาร์ดเลย แล้วก็น่าจะเอาเป็น เอาไปรีวิวให้หมดเลย อันในมอเตอร์ไซค์นี่มีแล้ว อย่าปิดเปิดปากนะ เปิดแน่นอน เอาล่ะ เนี่ยอ่ะอ่ะอ่ะ ระเบิดออกแล้วสินะ ว้าว เงิน นี่มันหลอกเรานี่นะว่าไม่มีเงิน ของเยอะเชียว ทิ้งเลย อันไหนที่ไม่ต้องการอีกทิ้งไป เงินเยอะ ไปดีกว่า ปิด กินแซนด์วิชกัน เฮ้ย มันมองเห็นเปล่าวะ อืมฮึ ขอเล่นน้ำหน่อยได้ไหมครับ ฮ่าฮ่า ยังไงฉันจะต้องปล้นอยู่แล้ว ไม่มีทาง โอ้ my god ฆ่าสัตว์ ลงใหม่ รับรองเสียหาย ฮะฮะ อีตัวอะไรวะน่ะ ขอดูของหน่อยครับ โอ้โหย ขายของไม่ดีต่อผู้บริโภค บังจังวะ บังจังวะ มึงพ่นน้ำลายได้ กูทำได้หมดทุกอย่าง ฆ่าสัตว์มันก่อน อืม โอ้โห ตายเรียบร้อย ฮ่าฮ่าใครยังไม่ตาย ข้าทำอะไรไม่ได้แล้ว อ่ะ เฮ้ย ทำไมทุบอะไรไม่ได้เลยอะ เฮ้ย แต่หยิบสมุดได้ ฮะ เฮ้ย หรือว่าเราก็จะกลายเป็นวิญญาณไปแล้ว เดี๋ยวนะ เอาของไปก็ไม่ได้ ฮะ แต่นี้ทำได้ อันนี้ก็ทำไม่ได้ โอ้ย มืดแล้ว นอนก็ไม่ได้ ทำไงดีเนี่ย เดี๋ยวนะ เราเป็นอมตะแล้ว โอ้ จง เจ้า ทุบได้ด้วย ทำได้หมดทุกอย่างแล้ว แต่แต่แต่ เดี๋ยวนะ บินได้ด้วย แต่เราไม่มีชีวิตแล้ว ไม่ใช่ เราตายแล้ว ตุยแล้วนี่นะ ใครๆก็มองไม่เห็นเรา ไหนลองไปหา คนนี้สิ เฮ้ย นาย ดูโดจิน เฮ้ เฮ้ย นาย นาย โอ้ my god เราทำอะไรไม่ได้แล้วสินะ งั้นขึ้นไปอยู่บนสวรรค์เลยดีกว่า แต่คลิปนี้ยังไม่จบ เพราะว่าเราจะมารีวิวของกันก่อน แล้วเราจะมารีวิวเป็นมอดที่เราใช้ เราก็เลิกเล่นแล้ว ตอนนี้ก็ถึงเวลาเสกของ จะเป็นมอดอาหารพวกนี้นี่ จะเป็นประมาณนี้เลย แต่มันเหมือนเราลืมมอดอะไรไปบางอย่าง แต่เราจำไม่ได้แล้วมันมอดอะไรเยอะ นี่ จะลองให้ดูวันนี้ก่อน เป็นพัดลมที่ไม่ได้เอาเข้าซีนเพราะว่า เปิดและปิดไม่ได้ หรือเปล่าก็ไม่รู้ ลองย่อและปิดดู อ๋อปิดได้นี่นะ แต่เราก็ไม่ได้หรอกเก็บกะ ก็เลยไม่ใช้ ทุกอย่างนี่เรารู้หมดแล้วมันจะเป็นโกคาร์ด นี่ โอเค เสียงแว่วๆ อันนี้เป็น เออ เป็นโต๊ะ เอ้า ทำไมเป็นชั้นวางของ หยิบผิดอัน มันจะเป็นเก้าอี้ เดี๋ยวนะ นี่นั่งได้เลย ก็จะมีประมาณนี้ที่เหลือ ขี้เกียจรีวิว นี่ มีโซฟา มีหมดทุกอย่างครบจบ เดี๋ยวขอจะเสกเป็นรถใหญ่ที่สุด เป็น รถ รถ อันนี้นะกัน นี่ นี่ มันก็จะประมาณนี้เลย มันคนละรูปแบบกัน เปิดกระโปรงก็เปิดรถไม่ได้นี่ มันจะเป็นแบบคนละแบบ อย่า เอา นี่นี่นี่ ลืมดูอันนี้ รถแต่ละคันไม่เหมือนกัน ก็จะมีประมาณนี้ เดี๋ยวขอดูอันนี้เป็นครั้งสุดท้าย ก่อนที่จะปิดคลิป นี่รถแดงเจ๋ ดูซิทำอะไรได้บ้าง อ๋อ เปิดเป็นไฟได้แต่ นี่เสียงโคตรเท่ เสียงโคตรจ้าบ นั่งได้สองคน เอาล่ะก็จะมีประมาณนี้ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดซับสไครบ์ให้พวกเราด้วย เราคนเดียว บ๊ายบาย